ครับสวัสดีครับจาก Boytoyrc ดอทคอมนะครับวันนี้ test อ่า DJI Mini สาม Pro นะครับ ส่งให้พี่สินธานะครับลำนี้ครับอ่ะ อ่ะเริ่มต้นเปิดรีโมทก่อนเลยนะครับพี่สินธาเหมือนคล้ายๆกับ Mini เอส อี นี่แหละครับ แต่ว่าอันนี้มันจะระบบขึ้นมาเดี๋ยวน้องบอยจะ สอนไอ้โหมด Activetrack นะครับอ่ะแล้วก็เปิดตัวลำครับ โอเคครับอ่า แล้วก็ เอส ดี card นะฮะ เดี๋ยวก็ไปไปแพร่นะครับ พี่สินธาก็เอา Mini เอส อี นะครับ อัพนะครับ อัพ อัพเป็น Mini สาม Pro แทนนะครับ โอเค เป็น เอส ดี card ยืนยันก็เนี่ยครับ จุดเด่นของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับ พอกดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ กดสองทีนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นภาพแนวตั้งนะครับ อ่ากดสองทีไงครับ กดอีกสองทีปุ๊บก็จะกลับ โอเคครับเดี๋ยวมาอ่ะ take off รอ home point ก่อนนะครับ
Take off.
อ่า นิ่มนวลมากนะครับ <coughs> นะครับ โอเคครับนี่เปลี่ยนภาพนะครับ มัน เป็น
Home point updated.
อ่าเป็น โฟร์ เค นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อว่าจะได้ดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ อ่ะซูมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยครับ ซูมก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ซูม เวลาเวลาซูมให้กดแฟลชค้างอ่ะเดี๋ยวน้องบอยนะ home point อัปเดตนะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องบอยเก็บภาพให้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปซูมให้ดูฟ้าโอเคนะครับ นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมครับที่นะที่เพิ่มมานะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับอ่ะไม่ทำงาน อ่าระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร อ่ะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ อ่านะครับนะครับ นะครับ อ่ามันจะอ่านะครับ มันจะไม่มา นี่คือผมตั้ง มันต้องตั้งเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ bypass อ่า bypass ก็คือเจอนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งเป็นเบรกแทนนะครับ ตั้งเป็นตะกี้เป็นบายพาสก็คือว่าเจอวัตถุวัตถุแล้วหลบไปต่อนะครับเนี่ยอันนี้จะเบรก นะครับ อันนี้จะเบรก จะเบรกทันทีปุ๊บ อ่า เบรกเลยนะครับ อ่า ข้างหน้าก็อย่างเงี้ยครับ อ่า เนี่ยเขาจะเบรกเนี่ยครับ มีสาม Pro ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่ม record เลยนะครับ โอเคครับ
มาแล้วมาแล้ว
รู้สึกเหมือนละอองต้องรีบแล้วครับ จริงด้วย
นี่มาละอองมาแล้วไม่ได้แล้วบอยเอาลงมาเลย
โอเคทันอยู่ครับ โอเคนะครับ เหมือนละอองมาแล้ว
หยดแล้วมันจะหยดแล้วไปเก็บ
โอเคนะครับ เดี๋ยวลองซูมเดินดันขึ้นเลยครับ อือ อ่าซูมก็ตรงนี้นะครับแฟลชนะครับ กดแฟลชราคาเห็นไหมครับ มันจะ zoom in zoom in zoom out นะครับ โอเค นะครับชัด zoom in แล้วก็ zoom out
มาแล้วฟ้าร้องแล้ว
อ่า stop record ครับ ฝนมันมาแล้วนะครับ โอเค
มา
อ่า ภาพนิ่งครับ อ่า นะครับ แนวตั้งมุมเดียวกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับแนวตั้งมุมเดียวกัน อ่าลงมาเปลี่ยนปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว record อีกสักไฟล์แป๊บเดียวนะครับผมเสียว
อืม
โอเคนะครับ อ่า record อ่าไฟล์สุดท้ายเดี๋ยวสักสิบวิพอนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่า stop record ครับ อ่าดูระยะ return to home หน่อยนะครับ อาร์ ที เอช อ่า อาร์ ที เอช ต้องไปตั้งไว้สักสามสิบพอครับนี่อ่า return to home ครับ
Return to home.
อ่ามาแล้วครับ นะครับ ภาพมันจะสวยนะครับ ภาพมันจะสวยครับ พอดีเนี่ยครับฝนมันเริ่มลงละอองแปะแปะปะแปะนิดนิดหน่อยๆนะครับ
ต้องถอยหลังนะ
Landing.
มันไม่ไปเข้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงเม็ดแล้ว อ่ะถอยมาถอยมาประกบโด
โอเคครับเอาละครับ อ่า stop return to home นะครับ one two อ่ะนี่ครับปึ๊บโอเคครับ เรียบร้อยครับ
Landing.
โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผมครับ สวัสดีครับ